ในตรงนั้นเราก็จะไปไปสแกนกเราจะใช้บีเอ็นนะเพื่อจะจิตต้องกันเ้วก็เพื่อจะจิต้องกันนะที่นั่นอนติดจิตไรนะติดจไลอย,ย,ย่ที่ลิลการีอเล้กกาเพื่อจะได้โอ้ยงการบีเอ็นงก,การีจาม่ถึงงก,ก,การิจานะ เอาผัดจวนะอะนิดน่มีเอาผัดจวน tiền mà nó này tiền là hồ cởi tôi sai thì tôi sai mà thay được cái sai nhớ là chế nào chế nào ha tao chơi tôi sai cái tí là chỉ tao rồi chỉ tao tao kia tao sẽ vào ទៅប្រមាជាមកពីផា

เกูี่าุกอยู่อลังตัวนะเปจนนนคนเดีอเคนอลังตัวตัวใ่กูชอบว่าชีวิช่ชีวิมเคร่งกาเช่ผมมีปัญหาอลไรนะตาชีเคียเตตาชิตินีบจ้ะโดติดใจจะติชตาวันตัวสายก็จะติับปกเจยกับทอคอมเด 我今天还态刀，好包呀。 ཁྱས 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 នៅជិតតែជមហលលឿនណាជិះទៅលឿនតែឆាញ់នេះតែឆាញ់តែលាញ់នេះជិះមកខំញ៉ាំអូឆ្ឡាញ់ខ្ញុំចាំមកខំទៅជិះទៅអូឆ្ឡាញ់យេកទៅឈឺហេតាខ្ញុំម៉ោះហិចកទីផ្លាលញិលឡាញ់ញិលឡាញ់ទៅຕ້ອງថែញិលឡាញ់ណា